สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับน้องฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถแปลกตาให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า XLT สายซิ่งนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะรุ่น XLT นะคะ 2021 นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าอยากได้แบบสายซิ่งนะคะ น้องก็เลยจัดให้นะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมไฟ LED 3 ดวงตรงด้านหน้าตรงนี้เลย ถัดมาด้านข้างนะคะ แล้วก็ใส่เป็นไฟมัสแตงไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นครีบ 3 ครีบค่ะ มาพร้อมกับไฟ daytime วิ่งตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ ไฟลูกแก้วตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกมาเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถสีน้ำเงินของเรานะคะ ส่วนรุ่น XLT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นของเราตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องแพนให้ชมรอบคันกันเลยนะคะว่า XLT โหลดเตี้ยนี้เป็นหน้าตายังไงนะคะ นี่ค่ะส่วนแม็กยางนะคะเราก็ใส่เป็นแม็กซิ่งไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ค่ะ มาชมกันใกล้ๆกันเลยนะคะ ค่ะรุ่น XLT นะคะจะเป็น เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ 160 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มเติมมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบ้ารองมือจับไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะกันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ ส่วนที่ติดเพิ่มเติมมาตัวนี้นะคะ น้องก็แถมให้จะเป็นคิ้วกันสาดแท้จากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ ส่วนรุ่น XLT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างค่ะ ลูกค้าไม่ออกเนาะก็ใส่เป็นเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันเลยค่ะ ส่วนมากนะคะ อยากให้ตากล้องแพนให้ชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่ารุ่น XLT โหลดเตี้ยนี้ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังของเราค่ะ ส่วน การชนหลังของเราค่ะ ก็ยังใส่เป็นคงเดิมของรุ่น XLT นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดด้วยกันนะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะ แล้วก็ใส่เป็นครอบ ไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ วันนี้นะคะก็แบบว่าติดขัดนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยนะคะ นี่นะคะภายในของเรานะคะ รุ่น XLT นะคะ 2021 ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ Ford กระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยขึ้นมานะคะ มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันตรงนี้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบาย ตอนที่เราขับรถนะคะ ส่วนรุ่น XLT นะคะ ในราคา 857,000 บาทนะคะสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ ก็จะมาพร้อมกับ SYNC 3 ขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฝากคลิปกันด้านหน้ากันเลยนะคะ พี่มะลิค่ะ น้องก็พาทุกคนชมรอบคันของรุ่น XLT โหลดเตี้ยไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ว่าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวไปให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ